สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ยุ้ยนะคะจะมาอธิบายหัวข้อออกสอบตัว GED Social Study นะคะ แล้วก็เทคนิคในการทำข้อสอบกันเนาะ หลายๆ คนเนี่ยจะรู้สึกกังวลนะคะ เพราะว่าข้อสอบ Social Study ก็แน่นอนอยู่แล้วเนาะว่ามันเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แต่จริงๆ แล้วเนี่ยมันเป็น part ที่มันใช้การวิเคราะห์เนาะไม่ได้จำเป็นจะต้องท่องจำเยอะอะแต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าการรู้เรื่องราว background ต่างๆนะคะ แล้วก็การปกครองการบริหารอันเนี้ยของสหรัฐอเมริกามันช่วยมากๆนะคะสำหรับการทำข้อสอบคือมันช่วยในการวิเคราะห์ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้จะมาอธิบายนะคะว่าในหัวข้อที่ออกสอบหลักๆเนี่ยมีอะไรบ้าง อันดับแรกก่อนค่ะ ก็คือเรื่องของ Civics and Government ก็คือเราจะเรียกกันว่าการเมืองการปกครองเนาะออกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะของในห้องสอบควรจะรู้ หนึ่ง เรื่องของโครงสร้างรัฐบาลค่ะ หรือในภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า the U S Constitution เรียกว่า สาม ขาค่ะ three branches of government อันที่ สอง ค่ะ สิทธินะคะแล้วก็หน้าที่พลเมือง เราจะเรียกว่า rights and responsibilities of citizens สาม ค่ะ เราจะเรียกว่าประชาธิปไตยแล้วก็กระบวนการเลือกตั้งนะคะ หรือในภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า democracy แล้วก็ electoral process สุดท้ายค่ะก็คือเรื่องของกฎหมายแล้วก็การบังคับใช้เนาะพวก laws แล้วก็ court system สี่ส่วนที่พี่ยุ้ยพูดไปเนี่ยนะคะ สิ่งที่เราควรรู้ก็คือหลักการแบ่งอำนาจ หรือเราเรียกว่า separation of powers ใน สาม ขา สาม ขามีอะไรบ้าง มีฝ่าย executive ก็คือฝ่ายบริหารเนาะ ฝ่ายนิติบัญญัติเราเรียกว่า legislative ส่วนฝ่ายสุดท้ายค่ะก็คือฝ่ายศาลหรือฝ่าย judicial สามขาเขามีการแบ่งอำนาจกันยังไงบ้างนะคะ และอย่าลืมเนาะแบ่งทำไมทำไมต้องแบ่ง ถัดมาค่ะก็เรื่องของสิทธิพลเมืองเนาะก็คือเช่น พวกเสรีภาพในการพูด freedom of speech เนาะหรือสิทธิในการเลือกตั้งนะคะ voting rights ส่วนสุดท้ายนะคะที่พูดถึงเรื่องของการใช้กฎหมายคือเราควรจะรู้นะคะ การตีความกฎหมาย กฎหมายหลาย ๆ ตัวเนี่ยมันไม่ได้แบบ ตรงตัวขนาดนั้น มันจะขึ้นอยู่กับบริบทด้วย สิ่งที่เราจะต้องทำคือเราอ่านบทความนะคะ แล้วดูว่ากฎหมายนี้เนี่ย มันมีผลนะคะส่งต่อประชาชนยังไงบ้าง ส่วนหัวข้อที่ สอง ค่ะ จะเป็นหัวข้อของ U S History นะคะ หรือว่าประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกา เนี่ยจะออกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สิ่งที่เราควรรู้หลักๆ ก็คือ หนึ่ง เรื่องสงครามนะคะ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงทางสังคม การเคลื่อนไหวนะคะ เพื่อสิทธิพลเมืองอ่ะแน่นอน civil rights movement keyword ง่ายๆเลยนะคะ เวลาพี่ยุ้ยสอนใน social study เนี่ยนะคะ ก็จะบอกว่าถ้าเราเจอในคำว่า civil จริงๆ civil มันแปลว่าพลเมืองเนาะ แต่พอในอยู่ของตัว GED Social Study พี่ยุ้ยจะบอกว่าให้เรานึกถึงสิทธิของคนผิวสี ประเด็นเกี่ยวกับคนผิวสีออกมาเรียกร้องอะไรพวกนี้ ประเด็นที่ สาม ค่ะ ก็คือเรื่องของอุตสาหกรรมแล้วก็เศรษฐกิจของสหรัฐเนาะ industrialization แล้วก็ economy สิ่งที่เราควรจะรู้ในประเด็นเรื่องนี้เนี่ยก็คือเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์ รู้ในที่นี้ไม่ใช่การจำนะคะ รู้ในที่นี้คือการเข้าใจว่าเหตุการณ์พวกนี้เนี่ยมันมีผลกระทบยังไงบ้างอะอย่างเช่น พวกสงครามกลางเมืองเป็นสงครามเกี่ยวกับอะไร แล้วผลกระทบที่เกิดขึ้นคืออะไรนะคะ สงครามโลกครั้งที่ หนึ่ง ครั้งที่ สอง ให้เราโฟกัสนะคะในส่วนของตัวสหรัฐอเมริกา ว่าตัวสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะคะมีการเข้าร่วมสงครามตอนไหน แล้วทำไมเขาถึงตัดสินใจเข้าร่วม แล้วการเข้าร่วมของเขาเนี่ยมันมีผลกระทบนะคะต่อสงครามอย่างไรบ้าง ถัดมาค่ะ เรื่องบุคคลสำคัญต่างๆนะคะ ที่ออกบ่อยๆ ก็จะมี Martin Luther King Junior เนาะก็คือเหมือนแบบเอ่อมาร์ตินลูเทอร์คิงจูเนียร์ก็คือเป็นคนผิวสีที่ออกมาเรียกร้องเนาะแต่ว่าความพิเศษของเขาคือเขาออกมาเรียกร้องด้วยสันติภาพนะคะอับราฮัมลินคอล์นก็คือเป็นประธานาธิบดีที่มีการประกาศเลิกทาสใช่ไหมเนาะหรือแม้กระทั่งนะคะเรื่องการ Declaration of Independence ช่วงที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยมีการประกาศอิสรภาพ เนาะสุดท้ายค่ะสิ่งที่ควรรู้ในประเด็นเรื่องของ history ก็คือการเปลี่ยนแปลงทางด้านสังคม เช่น กฎหมายการเลิกทาสนะคะเกิดขึ้นประมาณเมื่อไหร่ ใครนะคะมีส่วนสำคัญบ้าง สิทธิของผู้หญิงนะคะสิทธิอะไรสิทธิเรื่องการเลือกตั้งนะคะพวกแบบ women suffrage พวกนี้ ประเด็นที่ สาม คือเรื่องของ economics นะคะหรือเศรษฐศาสตร์ออกประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์สิ่งที่เราต้องรู้คือ supply กับ demand อุปสงค์อุปทานนั่นเอง อะไรคือ supply อะไรคือ demand แล้ว สอง อันนี้เนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันยังไงบ้าง อันดับที่ สอง ค่ะ ระบบเศรษฐกิจมีอะไรบ้างอะอย่างเช่น capitalism ใช่ไหมสหรัฐอเมริกาเป็น capitalism แต่เราจะไม่รู้แค่ capitalism อย่างเดียว เราจะต้องรู้อย่างอื่นด้วย เช่น socialism เป็นยังไง communist เป็นยังไง หลายๆคนยังสับสนอยู่นะคะว่า communist เนี่ยนะคะคือระบบการปกครอง จริง ๆ แล้ว communist ไม่ใช่ระบบการปกครองนะคะ เป็นระบบของเศรษฐกิจ communist เนี่ยก็คือรัฐบาลจะเป็นเจ้าของทุกๆอย่างเนอะแล้วรัฐบาลมีหน้าที่ในการแจกจ่ายให้กับประชาชนอย่างเท่าเทียมกัน อันดับที่ สาม ที่เราควรจะรู้ก็คือการเงินแล้วก็การธนาคารนะคะ เช่น finance พวก banking สิ่งสำคัญที่มักจะออกในประเด็นเรื่องนี้เนี่ย การวิเคราะห์กราฟ วิเคราะห์บทความพวกเศรษฐกิจต่างๆ ข้อสอบอาจจะให้ดูกราฟนะคะ แล้วก็มีการถามหาแนวโน้มหรือเทรนด์ อย่าลืมว่าแนวโน้มกับเทรนด์เนี่ยคือสิ่งที่เรากำลังพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตเนาะ อาจจะมีการพูดถึงค่า จี ดี พี inflation นะคะ ก็คือเงินเฟ้อเนาะ unemployment rate นะคะ ก็คืออัตราการตกงาน ถ้านะคะอัตราการตกงานสูงแปลว่าเศรษฐกิจดีหรือไม่ดีคะไม่ดีถูกไหมเพราะว่าคนตกงานเยอะเนาะ เราสามารถดูว่าเศรษฐกิจตอนนี้ดีหรือไม่ดีก็คือจากปัจจัย สาม ตัวนี้ได้ด้วย หัวข้อที่ สี่ หัวข้อสุดท้ายแล้วก็คือหัวข้อของ geography นะคะ แล้วก็ the world ก็จะเป็นการพูดถึงภูมิศาสตร์นะคะ แล้วก็โลกจะออกอยู่ที่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ ต้องรู้นะคะ แล้วก็เข้าใจพวกแผนที่พวกกราฟ พวกตารางพวกนี้ พวก charts ต่างๆ วิธีการอ่านนะคะ แผนที่วิธีการตีความข้อมูลที่ให้มาที่ถูกต้อง อย่าลืมว่าอันไหนไม่ให้เราตอบไม่ได้เราสรุปไม่ได้นะ อันที่ สอง ค่ะ เรื่องของ economics แล้วก็ political geography ก็คือภูมิศาสตร์เศรษฐกิจแล้วก็การเมืองต่างๆนะคะ การพูดถึงการดู จี ดี พี ของแต่ละประเทศเป็นการเปรียบเทียบเศรษฐกิจโลก อันที่ สาม ค่ะ คือปัจจัยทางภูมิศาสตร์ที่มีผลต่อสังคม เราจะเรียกว่า geographical impact แล้วก็ on society ก็จะเป็นผลกระทบของพวกทรัพยากรทางธรรมชาติ เช่น น้ำมัน สภาพอากาศ ข้อสอบที่พี่ยุ้ยเคยได้ยินน้องๆออกมารีวิวกันเนี่ยนะคะ ก็คือจะมีการถามว่าโรงงานควรตั้งที่ไหนนะคะ ในแบบบริเวณแห่งแบบให้แผนที่มาแล้วก็โรงงานควรตั้งที่ไหน ซึ่งมันมีหลายปัจจัยมากๆนะคะ เช่น การขนส่งนะคะ ค่าแรงถูกไหมคะว่าตรงไหนค่าแรงถูก ก็คำถามคือทำไมสหรัฐอเมริกาถึงไม่ค่อยนะคะมีโรงงานตั้งในประเทศของเขา เขามักจะตั้งนอกประเทศเพราะว่าค่าแรงของเขาค่อนข้างสูง อันนี้ก็คือจะเป็นสี่หัวข้อหลักๆนะคะที่ออกในข้อสอบ ก็เดี๋ยวคลิปถัดไปนะคะพี่ยุ้ยจะอธิบายนะคะเทคนิคในการทำข้อสอบตัว GED Social Study อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ